ดวงชะตาวันที่ 17 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม ความอดทน ความมีระเบียบวินัย และความสามารถในการวางแผนระยะยาว อันเป็นคุณสมบัติเด่นของท่าน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์จะได้รับการยอมรับและให้รางวัลในวันนี้ พลังงานมงคลของวันนี้อาจไม่ได้แสดงผลอย่างรวดเร็วฉับพลันสำหรับท่าน แต่จะปรากฏในรูปแบบของการวางรากฐานที่มั่นคง เพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอนาคต การที่ดาวเสาร์ดาวประจำวันเกิดของท่านทำมุมกับดวงจันทร์ ยิ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของการตัดสินใจที่สุขุม และมองการไกล วันนี้คือวันที่การทำงานหนักอย่างเงียบๆของท่านจะเริ่มส่งผล และท่านจะสามารถสร้างโครงสร้างที่แข็งแกร่งสำหรับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ การงาน วันนี้เป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ การวางแผนโครงการระยะยาว การจัดระบบระเบียบงาน หรือการแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างขององค์กร ท่านอาจไม่โดดเด่นในที่ประชุม แต่ผลงานเบื้องหลังของท่านจะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เป็นวันที่ดีสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้าง หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยความอดทน และให้ผลตอบแทนในระยะยาว การเงิน มหัทธโนฤกษ์จะส่งเสริมการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนสำหรับท่าน วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นแผนการออมระยะยาว การลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือการซื้อสินทรัพย์ถาวรเช่น ที่ดินหรือบ้าน การตัดสินใจทางการเงินของท่านในวันนี้ จะส่งผลดีไปอีกหลายปีข้างหน้า จงเชื่อมั่นในแนวทางการลงทุนที่อนุรักษ์นิยมและมั่นคงของท่าน ความรัก ความมั่นคงและความจริงใจคือหัวใจของความสัมพันธ์ในวันนี้สำหรับคนโสด ท่านอาจได้พบกับคนที่ดูภายนอกอาจจะเงียบขรึม หรือดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ภายในมีความมั่นคงและพร้อมที่จะสร้างครอบครัวสำหรับคนมีคู่ วันนี้เป็นเวลาที่ดีในการทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เช่น การวางแผนการเงินร่วมกัน หรือการลงมือซ่อมแซมปรับปรุงบ้าน การกระทำที่แสดงถึงความรับผิดชอบจะมีค่ามากกว่าคำพูดหวานๆนับร้อยคำ สุขภาพ ดาวเสาร์ควบคุมกระดูก ข้อต่อและฟัน ควรใส่ใจดูแลสุขภาพในส่วนนี้เป็นพิเศษ การออกกำลังกายที่เน้นการสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูก เช่น การยกน้ำหนักเบาๆ หรือโยคะ จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ท่านอาจรู้สึกเหนื่อยล้าหรือปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก ควรหาเวลาพักผ่อน และยืดเส้นยืดสายอย่างสม่ำเสมอ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ การมองโลกในแง่ร้าย หรือความลังเลที่จะลงมือทำ ความรอบคอบของท่านอาจกลายเป็นความกลัวที่จะเสี่ยง จนทำให้พลาดโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในวันนี้ นอกจากนี้ ความเครียดและความกดดันที่ท่านสร้างขึ้นเอง อาจทำให้ท่านรู้สึกโดดเดี่ยวและเหนื่อยล้าเกินความจำเป็น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน แบ่งเป้าหมายระยะยาวของท่านออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่สามารถลงมือทำได้ในวันนี้ การได้เห็นความคืบหน้าเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยสร้างกำลังใจและลดความรู้สึกว่าเป้าหมายนั้นไกลเกินเอื้อม การเงิน อนุญาตให้ตัวเองมีความยืดหยุ่นทางการเงินได้บ้าง เช่น การตั้งงบประมาณส่วนเล็กๆ ไว้สำหรับให้รางวัลตัวเองเมื่อทำตามแผนการออมได้สำเร็จ วิธีนี้จะช่วยให้การมีวินัยทางการเงินไม่น่าเบื่อจนเกินไป ความรัก สื่อสารความรู้สึกและความกังวลของท่านกับคนรักอย่างตรงไปตรงมา การเก็บความเครียดไว้คนเดียวจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง การเปิดใจจะช่วยให้ท่านได้รับการสนับสนุนทางใจที่ต้องการ